เดี๋ยวคลิปนี้จะสตาร์ทให้ดูนะครับ แต่เดี๋ยวให้ดูสายช่างก่อนมานี่ แหลมเป็นรุ่นนี้นะ รุ่นพระเจ้าเหา มีทั้งหมด8ตัวนะครับ ก็ ขายเหมาไปเลย8ตัว1,500นะครับ ตกตัวละ100กว่าบาทนะครับ8ตัว1,500นี่เอาไปใส่ไปเปิดได้ดังนะ แล้วก็ดอกครับผม อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสายช่างด้วย เพราะว่าบางดอกก็ มีเบียดมีอะไรบ้างนะครับ นี่มีสภาพแบบนี้อย่างนี้บ้างเอา ดัง7ดับ1นะที่เช็คดู นะครับ นี่ผ่านสงครามโลกมาด้วย เอานี่ ดูนี่อนุเดิม นี่เอาสายวิจัยสายไป เอาไปลองเอาไปซ่อมเอาไปบิ้วนะครับผมใครที่งบน้อยเนาะ8ดอก1,400 15 นิ้ว8ดอก1,400ดัง7ดับ1รับเองเด้อส่งยากนะไม่มีลังแพ็คให้หรอก8ดอก 1,400 บาท15 นิ้ว เอาไปบิ้วเอาแต่ดัง7นะดับ1ส่วนตัวนี้เอาไป 1,500นะครับดอก NP เมื่อวานโจงมาแล้วพลาดแล้ว นะครับ18 นิ้วดอกเดิมๆแต่เบียด เนี่ยครับผม เบียดเลยนี่ เนี่ยเงียดเลยทั้งคู่เลย สภาพเดิมๆสวยๆโครงหล่อ นี่แบบนี้เลยนะ สภาพเดิมๆสวยๆนะครับรุ่นนี้ โอ้เขียนว่า 2,000 วัตต์นะโอ้แรงแท้วอยซี ดังหนึ่งดับหนึ่งเบียดทั้งคู่เอาไปเช็คเอาเองดอกละ850ค่าจะส่ง150พอ2ดอก รับเองดอกละ850 18 นิ้วนะเอา มาเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูก่อน เนี่ยมีโลแล้วนะนี่เอาโลมาใส่ให้แล้วแต่อาจจะไม่ตรงรุ่นหรอก ไม่รู้รุ่นมันเป็นยังไงเดี๋ยวผม แต่ก็เขียนได้อะนี่โลใหม่นะเบิกมาใส่แล้ว นะครับเดี๋ยวใส่เกลียวใส่อะไรก็ เขียนได้เหมือนเดิมเอามีโลให้แล้ว เอาแบบไม่ต้องต่อกันเลยนะ12,000 12,000มายกไป เอาไป12,000พอ เอา นะครับ7 กิโลนะตัวนี้7 กิโล ย้ำว่าเป็น7 กิโลสตาร์ท2ระบบก็คือสตาร์ทมือสตาร์ท กุญแจได้นะครับ7 กิโลเครื่องเบนซิน สภาพสวยๆเลยนี่มือนี่ เอาคลิปนี้ลดให้ไปเลยเอาโลใส่ให้ด้วยเอา12,000พอเอา แบ่งปันกันใช้ไป12,000มีโลให้แล้วเดี๋ยวใส่น็อตให้ มาเดี๋ยวสตาร์ทโชว์หน่อยสิ นะครับเผื่อพี่น้องท่านใดกลัวสตาร์ทยากเนาะสตาร์ทยังไง โช้คตัวนี้ให้ดันไป off ปุ๊บพอดันไป off ปุ๊บสตาร์ท บิดกุญแจครับ ดึงมา ติดแล้ว ง่ายๆ ชึ่งเดียวติด สตาร์ทง่ายๆเบนซิน7โล เวลาสตาร์ทดึงสวิตช์ตัวนั้นไปทางโน้นพอสตาร์ทติดปุ๊บดึงกลับมาคืนแค่นี้เอง ง่ายๆ ไม่ยาก เอาไปเล่นเลย6x6 สบาย7โล สภาพเครื่องยังสวยเลยนี่ นะครับผมเจ้าของเดิม สภาพดีอยู่นะ 12,000 ไม่ต้องต่อนะราคานี้ใส่ล้อให้แล้ว นะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะส่งให้ มีปลายทางหรอโอ้สายนี่สายอ่ะ800เหลืออยู่นะ ถามมาเยอะนี่ไปหมดแล้วนี่สาย8เส้นไปหมดแล้วนะนี่เหลืออยู่2เส้นเดี๋ยวบอกว่าโกหกอีกนี่เนี่ยเหลืออยู่2ม้วนเอง25 เมตร4คอ4คอ 2.5 ย้ำว่าเป็น 2.5 ถ้าเป็นสาย VCT มันจะไม่มีลูกศรชี้บอกแต่ตัวนี้นี่ SSF TM High Quantum อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกหรอกเป็น 2.5 ขนาด4คอ สายเป็น speaker ก็คือทำลำโพงเลยนี่เห็นไหมไม่ใช่ VCT เส้นละ800ยาว25 เมตร4คอนะ4คูณ 2.5 มีอยู่2เส้นรีบมาเอาเหลือ2เส้นส่ง900สายช่างใครจะเอามารับเองนะ อันนั้นก็8ดอกดัง7ดับ1 1,400แหลม 1,500 แล้วก็สายช่าง18นิ้วดอกละ850จัดไปใครเอารีบมาเอาเด้อ